ดีครับ เปลี่ยนมุมกล้องนิดนึง ทำกับข้าวกันดีกว่า วันนี้ผมมีเต้าหู้ มีหมูสับนะครับ เต้าหู้เหลืองนะครับ ทำอะไรกินล่ะ <laughs> ผัดเต้าหู้ดีกว่าครับ เต้าหู้ได้มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะทอดสักหน่อยครับ แบ่งสี่ ครับ ตามชอบนะครับ ที่เหลือจะเอาสักขนาดไหนครับ อย่างนี้ไหม ได้เลย อย่างนี้ไหมได้เลย อย่างนี้ไหมนะครับ คือหนึ่งส่วนที่เราทำมาได้ แยกไว้หล่นแยกไว้นะครับแยกไว้ <coughs> อีกสักก้อนนะ สี่ครับ นี่ติดเตารอเลย มีการเสียเวลา ทอดเต้าหู้ซะก่อนครับ มา ลงมาเลยครับ <laughs> ลงไปเลยละกัน เป็นเต้าหู้เหลืองนะครับเต้าหู้เหลือง ก็ ที่หล่นทิ้งไป มีหมูสับนะครับแล้วก็ถั่วงอกกับต้นหอม ขั้นตอนนี้ใช้เวลานิดหนึ่งครับ เดี๋ยวนะครับทอดให้พอตึงๆ หาภาชนะมาใส่รอไปก่อน ตรงนี้นะครับปิดแก๊ส แล้วแต่ชอบเลยนะครับขั้นตอนนี้จะเอากรอบเลยก็ได้นะครับเราเอามาผัด ก็อร่อยเหมือนกัน แต่ขณะนี้ก็จะได้เคี้ยวหน่อยนะครับ กรอบเลยนี่เดี๋ยว แม่จะเคี้ยวยากนะครับ เดี๋ยวเรามาผัดกันครับขั้นตอน ได้เต้าหู้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาผัดกันที่กระทะแป๊บหนึ่งครับ กระทะผัด ต้องกระทะจีนสิ ไฟปานกลางค่อนข้างแรงครับ จะใช้น้ำมันเดิมที่ทอดเต้าหู้นั่นนะครับ ใส่ไปสักหน่อยนึง ลงครับ แรงไปนิดเดี๋ยวไม่ทัน เจียวกระเทียมให้หอมเลยนะครับถ้าแต่ชอบผมจะใส่หมูสับลงไป มา น้ำมันหอยมาขอน้ำปลานิดนึง อยากให้หอมหอม น้ำหมูจะออกมาช่วยชีวิต เติมน้ำได้เล็กน้อยนะครับ เยอะ น้ำนี่ทำให้หมูนุ่มด้วยนะครับ อืม เอาละครับผมเอาถั่วงอกลง แห้งไปเติมน้ำได้นะครับ ปรุงรสแล้วนะครับเอาจริงครับน้ำมันหอยเมื่อกี้ไม่ยอมออก <laughs> อาจจะไม่ต้อง หวาน รู้นะ รู้นะติดอะไร ไม่ออก อืมเยอะเกินหวาน <coughs> พริกไทยสักหน่อย เอาเต้าหู้มาสักครู่เนี่ยครับลง ไปผัด อยากได้น้ำไว้คลุกข้าวนิดนึง ใส่เลยครับ แล้วก็พริกโขมันผม ข้างๆกระทะ ขอโทษข้างบ้านอีกแล้ว กลิ่น ผัดจนถั่วงอกถั่วงอกไม่ใช่ ถั่วงอกสลบ เอาละครับเรียบร้อยครับหนึ่งเมนูเช้านี้ เต้าหู้ผัดถั่วงอกหมูสับ <coughs> ใส่จานสิครับ จานทำท่าจะไม่พอเอานะ ประจำนะครับ ประจำ ล้น <laughs> เหลือเต้าหู้อีกหนึ่งชิ้น พอดีเลยครับ อืม เรียบร้อยครับเต้าหู้หมูสับเมนูเช้านี้ของกับผม